สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแปดทิศพิชิตความจน ให้เด่น 1 กับ 9 ชุด 2 ตัว 10 90 12 92 13 93 14 94 15 95 16 96 17 97 18 98 กุหลาบขาวงวดวันที่ 1 มิถุนา ให้เลขเด่นในตาราง 8 6 4 3 5 2 7 เลขชุด 3 ตัว 6 3 2 6 4 2 5 6 3 5 7 3 6 4 3 2 6 4 ชุด 2 ตัวบนล่าง 3 2 2 3 6 3 3 6 4 3 3 4 6 4 4 6 4 2 2 4 7 3 3 7 5 6 6 5 หวย YaiTum งวดวันที่ 1 มิถุนา ให้วิ่งบน 9 กับ 8 ชุด 3 ตัว 0 8 3 9 0 3 9 0 8 9 8 3 ชุด 2 ตัว 8 3 ล่างให้วิ่ง 6 กับ 5 ชุด 2 ตัว 6 5 6 9 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ